ข้าราชการออกรถง่ายๆที่ตี๋ยอยักษ์กรันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับโตโต้นะคะ ที่โชว์รูมตี๋ยอยักษ์การันนะคะ วันนี้โตโต้จะมาทำการส่งมอบรถ Ford Ranger สีน้ำเงินคันนี้กันนะคะ พี่โต้งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอสอบถามนิดนึง เข้ามาที่ตี๋รถสวยเนี่ยวันแรกรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกไม่ได้มาดูรถฟอร์ดนี่แหละครับมาดูรถ7ที่นั่ง
ค่ะ อ้าวแล้วมัน
มาดูรถ7ที่นั่งแล้วคราวนี้มาเจอรถฟอร์ดคันนี้เข้ามาเลยประทับใจสีก็ตรงกับที่ผมต้องการด้วยถูกใจใช่
อ๋อ ถูกใจเลยใช่ไหม ง่ายไหมพี่ที่นี่
ง่ายครับออกง่ายมากอย่างเงี้ย
ของพี่โต้งเป็นข้าราชการใช่ไหมคะใช้เวลาประมาณกี่วันอนุมัติ 2 วันเท่านั้นเองโอ้ได้รถไปใช้เลย
ใช่ 2 วัน ครับ รู้ผลเลย
และที่นี่เขาบริการเป็นไงบ้าง
ก็สุดยอดครับบริการดีครับก็คือมีตรวจเช็ค2 ปีนะครับ 20,000 อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ก็คือตรงนี้ก็สบายใจขึ้นไหมคะ
ใช่สบายใจขึ้นมีอะไรก็โทรหาทางศูนย์ได้เลยอะไรเงี้ยผมประทับใจตรงนี้หลังการขาย
อ๋อ แล้วเขามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ก็ไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ใช่ใช่
นะรถสวยตรงปกถูกใจ
ใช่ครับต้องครับ
เพื่อนๆทางบ้านนะ ถ้าใครแบบรับราชการนะคะ หรือว่าทำเป็นพนักงานนะพี่นะที่นี่ง่ายมากๆ
ครับมีอะไรก็มาที่นี่นะครับตี๋ยอยักษ์กรันนะครับ
นะเพื่อนๆทางบ้านนะคะ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถแบบพี่โต้งนะคะ ก็ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โต้งมากเลยนะคะ
ครับ ครับครับ